เชื่อหรือไม่ว่าฝันเห็นพญานาคอาจเปลี่ยนชีวิตของคุณได้ มาดูกันว่าฝันเห็นพญานาคแบบไหน จะนำโชคลาภให้คุณบ้าง ฝันเห็นพญานาคสีขาว ระวังให้ดีนะคะ สุขภาพอาจจะไม่ค่อยดีเอาซะเลย แนะนำให้รีบไปหาหมอตรวจร่างกายโดยด่วนเลย อย่าชะล่าใจเชียว แต่ไม่ต้องกังวลมากเกินไปนะคะ ลองสวดมนต์นั่งสมาธิ อาจจะช่วยสงบจิตสงบใจ บรรเทาปัญหาได้บ้าง ส่วนเรื่องงานระวังด้วย อาจมีเรื่องน่าอายเกิดขึ้น แต่อย่าเพิ่งท้อใจไปทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นเองค่ะ ฝันเห็นพญานาคสีแดง เตรียมตัวรับมือกับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่อาจจะมีการโยกย้ายงานแบบไม่ทันตั้งตัว แต่อย่าเพิ่งตกใจ เพราะนี่อาจเป็นโอกาสดีที่ซ่อนอยู่ก็ได้ ที่สำคัญนะคะ โชคลาภกำลังมาเยือนคุณเร็วๆนี้ อาจได้ลาภลอยแบบไม่คาดฝันเลยทีเดียว ฝันเห็นพญานาคสีดำ ต้องระวังตัวให้มากๆนะคะ อาจจะเจอคนไม่หวังดีมาหลอกลวง ทั้งคนรู้จักและคนแปลกหน้า ไม่งั้นอาจจะเสียทั้งน้ำตาและทรัพย์สินได้ ฝันเห็นพญานาคพ่นน้ำใส่ นี่ถือว่าเป็นโชคที่ใหญ่มากถือเป็นลางที่ดีสุดๆ ทั้งเรื่องงาน การเงิน และสุขภาพดีเยี่ยมไปหมด ชีวิตจะราบรื่น เหมือนมีน้ำหล่อเลี้ยงตลอดเวลา สบายใจได้เลย ฝันเห็นพญานาคเข้าบ้าน เตรียมตัวรวยได้เลย โอกาสทองกำลังมาถึงแล้ว อาจจะเป็นการลงทุนที่ประสบความสำเร็จ หรือเป็นโชคลาภก้อนโตที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ ลองมองหาโอกาสในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ โทรคมนาคม หรือเทคโนโลยีดูนะ อาจจะเจอช่องทางการทำเงินแบบไม่คาดฝันก็ได้ ฝันเห็นพญานาคเล่นน้ำ โล่งอกได้เลย เคราะห์ร้ายกำลังจะหมดไป ความสุขกำลังจะมาเยือน ชีวิตจะสดใส เหมือนได้ลงเล่นน้ำคลายร้อน สนุกสนาน ผ่อนคลายอย่างแน่นอน ฝันเห็นพญานาคตัวใหญ่ เตรียมตัวรับโชคได้เลย โชคดีจากต่างแดนกำลังจะมาถึง ทั้งเรื่องงานและความรัก อาจจะได้เจอคู่จากต่างชาติ หรือได้งานดีๆจากบริษัทต่างประเทศก็ได้ เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆไว้นะ ชีวิตกำลังจะน่าตื่นเต้นมากขึ้น ฝันเห็นลูกแก้วพญานาค รีบซื้อลอตเตอรี่ด่วนเลย หรือลองส่องหุ้น หรือคริปโตดูบ้าง ชีวิตอาจจะเปลี่ยนในชั่วข้ามคืนเลยก็ได้ ลาภลอยกำลังมาเยือน เตรียมกระเป๋าให้พร้อม รับทรัพย์ได้เลย และเลขเด็ดของฝันพญานาค มีอะไรบ้าง เรามาดูกัน 4 4 6 5 8 7 1 2 1 4 5 6 4 9 1 3 8 4 7 2 2 0 และ 81 แต่จำไว้นะคะทุกคน ความฝันเป็นแค่คำทำนาย แต่ชีวิตจริงคุณเป็นคนกำหนด สนุกกับการตีความฝันได้ แต่อย่าลืมใช้สติในการดำเนินชีวิตด้วยล่ะ ไม่ว่าจะฝันเห็นอะไรก็ตาม สิ่งสำคัญที่สุดคือการทำวันนี้ให้ดีที่สุด และพรุ่งนี้ที่สดใสเป็นของคุณเอง ใครที่ชอบเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้ผู้ชมอีกนะคะ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้า